Assemble.
สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่น ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะนำเอาของเล่นของสะสม ทั้งใหม่และเก่า มารีวิวให้ชมกัน
Good job. Meet me in the alley. I'm gonna grab a quick slice.
สำหรับของเล่นที่เราจะนำมาแกะกันในวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง Avengers Endgame และจากตัวละครนี้เองก็ทำให้เกิดการขยายจักรวาลของ Marvel จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Loki นั่นเอง เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลย สำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิว Loki จาก Avengers Endgame หรือ MMS ห้าเจ็ดเก้า งานจากค่าย Hot Toys ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลย มาเริ่มกันที่อุปกรณ์ชิ้นสำคัญที่บ่งบอกถึงการเป็นวายร้าย Loki นั่นก็คือคทา ซึ่งจะมีมาให้ถึงสองแบบด้วยกัน ซึ่งก็เป็นคทาแบบสั้น และก็คทาแบบยาว สำหรับวัสดุที่ใช้ทำคทาก็จะเป็นพลาสติก ซึ่งก็ทำออกมาได้สวยเหมือนกับในเวอร์ชั่นที่เราเห็นในภาพยนตร์เลย สำหรับการเล่นคทาก็ให้ระมัดระวังตรงปลาย เนื่องจากมีความคมมากเลยทีเดียว ก็สามารถให้ Loki ถือได้ทั้งสองแบบ ทั้งแบบสั้นและก็แบบยาวได้เลย จากนั้นก็จะมีมีดสั้นมาให้อีกสองเล่ม ซึ่งก็เป็นอาวุธคู่ใจของ Loki อีกเช่นกัน สำหรับตรงปลายมีดก็มีความคมแหลมเปียบอีกเช่นกัน อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ถือเป็น signature ของ Loki นั่นก็คือหมวก ที่มีเขายาวโค้งๆแบบนี้ โดยที่ตรงปลายของเขาก็มีความแหลมคมอีกเช่นกัน จากนั้นก็จะมีที่ครอบปากมาให้อีกหนึ่งชิ้น มีกุญแจมือพร้อมกับโซ่มาให้อีกหนึ่งคู่ จากนั้นก็จะมีก้อนเทสเซแรกสี่เหลี่ยม สีฟ้าสดใสแบบนี้มาให้อีกหนึ่งก้อน ต่อไปก็มาถึงคิวของตัวโมเดลฟิกเกอร์กันบ้าง ก็จะเป็น Loki ในเวอร์ชั่นชุดเก่งของเขา ในส่วนของหัว เมื่อเห็นแว็บแรกก็ไม่ต้องตกใจ ว่าทำไม Loki ถึงมีหน้าผากเถิกแบบนี้ เมื่อมองดูตรงๆ ก็รู้สึกขัดใจเล็กน้อย เพราะดูไม่เหมือนกับ Loki เลย แต่ถ้าเรามองดูจากด้านข้างก็มีความคล้ายขึ้นมาบ้างนิดหน่อย แต่สาเหตุหลักๆที่เขาทำหน้าผากของ Loki กว้างแบบนี้ ก็เพื่อเอาไว้ให้สวมกับหมวกนั่นเอง เดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบดูกันว่าเมื่อใส่หมวกเข้าไปแล้ว จะทำให้ดูเหมือน Loki ขึ้นมาบ้างไหม มาดูกันที่ชุด costume ของ Loki กันบ้าง ซึ่งวัสดุส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนัง แล้วก็มีผ้า และก็พลาสติกผสมอยู่บางส่วน ซึ่งของเล่นชิ้นนี้เพิ่งออกมาไม่นานนี้เอง วัสดุชุดหนังและชุดผ้าต่างๆ ก็ยังคงมีลักษณะที่ดูดี แต่ถ้าเก็บเอาไว้นานๆ ในส่วนของหนังก็มีโอกาสลอกได้เหมือนกัน สำหรับจุดต่อและจุดขยับก็ยังคงแข็งแรง สามารถจัดท่าเล่นท่าได้ตามใจชอบเลย จากนั้นก็จะมีชุดมือพร้อมกับจอยสำรองมาให้ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นฐานยืนพร้อมกับเสาที่มีชื่อของ Loki จาก Avengers Endgame โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ Loki ถูกจองจำกันดูดีกว่า เริ่มกันที่การสวมกุญแจมือเข้าไปทั้งสองข้าง จากนั้นก็มาลองสวมที่ครอบปากกันดูบ้าง เอาล่ะ ก็มาถึงไฮไลท์กันแล้ว มาดูกันว่าเมื่อสวมหมวกเข้าไปแล้ว จะทำให้ Loki มีความเหมือนขึ้นมาบ้างไหม ซึ่งตัวหมวกจะสามารถแยกออกมาได้สองชิ้นแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปที่หัวของ Loki ทีละอัน จากนั้นก็นำหมวกทั้งสองชิ้นมาประกอบเข้ากันได้เลย เมื่อใส่หมวกเข้าไปแล้ว บอกได้เลยว่ามีความเหมือน Loki ขึ้นมาทันตา ไม่ว่าจะมองมุมไหน ก็คือ Loki ชัดๆนี่เอง เพราะฉะนั้นแล้ว หากจะเอา Loki ไปตั้งโชว์ ก็ควรจะสวมหมวกแบบนี้ไว้ดีกว่า เอาละ เดี๋ยวเรามาลองให้ Loki ถือคทากันดูบ้างดีกว่า